สวัสดีครับ มาทำ Speed Tapping Game กันต่อนะครับ ไปเปิด Speed Tapping Project ขึ้นมาเลยครับ คราวที่แล้วเนี่ยเราทำถึงตรงที่ตัวหนังสือเปลี่ยนละนะครับ เป็น Ready Aim Go เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับแต่เราจะทำต่อก็คือว่า ระหว่างที่กำลังรันอยู่เนี่ย เราเวลากดเนี่ยจะไม่ให้มันกดซ้ำนะครับ จนกว่าเกมจะเริ่มต้นและจบไปละ แล้วเราจะทำเอา background ตรงเนี้ยไอ้กรอบสีเทาๆเนี่ยออกเวลาเป็น ready aim go นะครับทำยังไงทำได้หลายวิธีวิธีหนึ่งที่ผมจะทำให้ดูก็คือว่าเราก็กำหนดให้มันรู้สถานะว่าเกมกำลัง play อยู่หรือเปล่านะครับ เราก็ไปตั้งชื่อตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่ง ชื่ออะไรดีเกม playing ก็ได้นะครับ ว่าเกมนี้กำลังกำลัง play อยู่หรือเปล่านะครับ เริ่มสถานะมาก็เป็น false ก็คือว่ายังไม่ได้ play จากนั้นก็มาที่ฟังก์ชัน start game ของเรานะครับ เราก็พอกด start game เราก็บอกให้รู้ว่าเนี่ยคุณกำลังกด start game อยู่นะ เกมกำลัง playing อยู่ เราก็ให้เกม playing เท่ากับ true แบบนี้ อย่างอื่นเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เหมือนเดิมนะถือโอกาสเปลี่ยนสีมันเลยนะครับ status lbl dot font color เท่ากับ status color ที่เรากำหนดค่าตัวแปรไว้ข้างบนนะครับ แล้วก็เราก็ให้ปุ่มสีเทาๆอ่ะผมปิดไปละ status bk hidden เท่ากับ true สี่เหลี่ยมเทาๆนั่นนะครับ ฉากหลัง คือ hidden เท่ากับ true คือซ่อนมันไว้ไม่ให้เห็นละ ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ action พอ ready ออกมาก็ wait หนึ่งวินะครับ แล้วก็ไปทำ array ตัวที่ สอง ที่ สาม เห็นไหมครับ ก็ aim go นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ run action เราจะเปลี่ยน run action ตรงนี้ไม่เอาละ เราตั้งตัวแปรไว้ก่อน เรายังไม่รันนะครับ เราก็ตั้งตัวแปรชื่ออะไรดี let show ready sequence ผมพิมพ์ผิด show ready seq นะครับทำ sequence ขึ้นมา ลบ self run action ออกนะครับ เอา action เนี่ยใส่เข้าไป sk action ตัวนี้เท่ากับ repeat action ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยทำสองครั้ง พอทำเสร็จปุ๊บ เราก็สร้างตัวบล็อกขึ้นมาใหม่ ก็ตั้งชื่อว่า game begin เท่ากับ sk action dot run block นะครับ กด tab และ enter ใส่โค้ดเข้าไป ตรงนี้ใส่อะไรก็ได้ เราจะสมมุติว่าตอนเริ่มเราก็จะบอกว่า self dot score label dot text นะครับเท่ากับ begin จะใส่ตรงตรงที่เป็นคะแนนน่ะให้รู้ว่ามันเริ่มต้นแล้วนะเป็น begin จริงๆ จะทำอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่จะทำนี่ผมทำให้ดูตัวอย่าง จากนั้นเราต้องทำให้เกมเนี่ยรันไปจนเสร็จ พอเสร็จแล้วปุ๊บ เราถึงจะเซตสถานะว่าเกมรันเสร็จแล้วนะ ให้เกม playing เป็น false แต่ในที่นี้เราก็สมมุติว่าเสร็จแล้วเลยนะครับ จะได้เห็นภาพ ผมก็ให้ self แล้วเกม playing เท่ากับ false นี่ว่าเกมจบละ คุณสามารถไปกดปุ่ม Play ได้อีก กดปุ่ม start ได้อีกนะครับ ตรงนี้เราก็ทำ sequence นะครับ สร้าง sequence อีกอันหนึ่งขึ้นมาครอบ เป็น let start game sequence เท่ากับ sk action dot sequence แล้วก็ในเครื่องหมายปีกานะครับ รันตัวนี้เลยก็ show ready sequence ตัวนี้เห็นไหมครับ show ready sequence แล้วก็ต่อด้วยตัวนี้ game begin นะทำต่อเนื่องกันนะครับ เป็น sequence จากนั้นเราก็ run action ละ self run action start game sequence เรียบร้อยครับ ลองดูผลลัพธ์สิ run เป็นไงบ้าง กดนะครับ เห็นไหมครับ เป็น ready I'm go แล้วคราวนี้กด กดซ้ำอ้าวยังทำงานอยู่ <laughs> ทำไมรู้ไหมครับ อ๋อ เรายังไม่ได้เช็คไว้นะครับ ต้องเช็คตรงนี้ไว้ พอ start game ปุ๊บ เราก็ให้ if ถ้า game playing ไม่ได้ play อยู่นะครับ เกมคือ game playing เนี่ยไม่เท่ากับ ถ้า game playing เท่ากับ false ถึงจะทำงานนะครับ หรือว่าใช้แบบนี้ก็ได้ นี่ if not game playing มีค่าเท่ากันนะครับ ใส่ปีกาครอบทั้งหมดเลย แล้วก็ลากมาตรงนี้ แล้วคลิกขวา structure re-indent ทำย่อหน้าให้สวยหน่อย เสร็จลองรันดูนะครับ กดนะระหว่างนี้เรากดเห็นไหมครับ ไม่ได้ละต้องให้เสร็จก่อน ถึงตรงนี้ก่อนถึงจะทำงาน เห็นไหมครับ เรียบร้อย เสร็จเรานะครับ คราวนี้เราก็ควรจะมีการทำ prepare ไว้ก่อน ผมจะทำฟังก์ชัน prepare แล้วกัน ทิ้งไว้อันหนึ่ง ว่าก่อนที่ทุกอย่างพร้อมละ ก่อนที่จะกด start game นะครับ จะไปเซตสีให้ตัวสี่เหลี่ยมกลับมาอะไรอย่างนั้น ก็ prepare ตั้งชื่อว่า prepare to start อุ้ย เขียนปีกาผิดนะครับ ผมก็ให้ set timer counter reset กลับมาเป็นศูนย์ก่อนนะครับ แล้วก็ให้ status lbl text เท่ากับ ready message อันที่ศูนย์ก็คือ start นะครับ จากนั้นก็ set font color เท่ากับ start text color แล้วก็ให้ status bk hidden เมื่อกี้ที่เราซ่อนไปนะครับ ถ้า prepare ก็คือให้เป็น false ก็คือให้มันโผล่ขึ้นมาอ่าแล้วก็เรียกใช้ตรงนี้เลย พอเริ่มต้นปุ๊บ เห็นไหมครับ initial score initial status แล้วก็มา prepare to start เสร็จละ เห็นไหมครับ มาละ กดนี่นะครับ เรียบร้อย แต่ว่าหลังจากเสร็จแล้วเนี่ย เรายังไม่ได้เรียก prepare to start ให้มันทำงานนะครับ นะสมมติว่าเกมเสร็จละ เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมจะ test ให้ดูนะเรามา prepare to start ก็ได้ นี่ตรงนี้ใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ต้องใส่ self อืม ครับนะแต่ว่าตรงนี้แค่ test ให้ดูเฉยๆทำงานจริงยังต้องทำมากกว่านี้นะกลับมาที่เดิม โอเคนะครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนครับ
คลิปการสอนดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท itech software ดอท co ดอท th ที่เมนู Programming ถ้าใครมีคำแนะนำอะไร หรือจะมาช่วยผมสอนเพื่อให้ความรู้แก่ส่วนรวม ก็message มาหาผมได้ที่ facebook ดอท com สแลช itech software th หรือจะเข้าไปที่ Facebook แล้วค้นหาคำว่า ITEC Software Thailand ก็ได้ ถ้าใครถูกใจคลิปที่ผมสอน ก็ช่วยไปที่ Facebook Page และกระทืบไลค์ด้วยครับ ขอบคุณครับ